สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม จากคลิปที่แล้วเราพูดถึงน้องแว่นสาย Adept หรือสายน้ำไฟเนาะเป็นสาย damage เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงน้องแว่นฝั่งสายธาตุมืด หรือที่ผมแนะนำก็คือควรจะต้องเล่นฝั่ง support เนาะแต่เป็น damage burn พิษให้เพื่อนๆได้นะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าเล่น damage จัดให้ตัวเองได้ไหมได้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นสาย support กับสายป่วน เพื่อที่จะเอาไว้เล่นใน พี พี เพราะมันจะเป็น skill ที่ขัดบ่อยมาก โดยเฉพาะยิ่งถ้าเปลี่ยนในอนาคตเปลี่ยนเป็นฟิสิกส์แล้วเนี่ย โหตัวป่วนหลักๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการอัพ skill กันครับ อันแรกเลยคลาส Academic จะอัพเหมือนกับ Adept เลย ก็คืออัพเหมือนกับเจ้าน้ำไฟอ่ะเนาะอ่ะอันเนี้ยขวดปลาไฟสิบ อัพพื้นลื่น อัพ Unfold นะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปไวนิดนึง ต่อมา Alchemist นะครับ เพื่อนๆตามไม่ทันกด pause ไว้ก่อนได้นะ ต่อมาฝั่ง Alchemist เนี่ย ผมจะอัพ Magma Punch ไว้หนึ่ง เพราะเวลาเราใช้ dash แล้วเราต่อย passive เนี่ย เราจะสามารถ Magma Punch ได้ด้วย มันจะช่วยให้เราเก็บ bubble ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูฝั่งขวาสุดก่อนฝั่งพิษ ผมอัพ Injector ไว้ไว้ตันเลยนะ อืม เพราะว่าจะเป็น skill damage หลักอีกอันหนึ่ง เพราะเรากดใช้สแปมได้เรื่อยๆ แล้วก็ปาขวดพิษผมอัพไว้หนึ่งครับ อืม แล้วก็ Poison Break เป็น skill หลัก skill หลักมี สอง อัน มี Poison Break อันนี้ครับ กับไอ้ Mixes Infection เนี่ย อ่า ใช้ สอง ตัวนี้นะ ถ้าดูดีๆ อันนี้ <coughs> เวลาใช้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ Bubble แต่เจ้าตัวเนี้ยเพื่อนๆดู ใช้ Bubble ห้า อันเพิ่มความเพิ่มความแรงขึ้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ต่อมา Passive คราวที่แล้วผมลืมผมลืมไปว่ามันมีตัวนี้ก็คือมันจะมีโอกาสที่จะเพิ่ม bubble เข้าไปให้เลยที่ที่เราสงสัยกันนะว่ามันบอก bubble ให้หนึ่งใช่ไหมแต่พอเรากด skill ปุ๊บมันดันได้สองบางอัน ก็คืออันนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ ulti อัพหนึ่งนะครับ แล้วต่อมามาดูฝั่ง slime ที่เพิ่มมาจากฝั่ง Adept ก็คือผมอัพ slime ไว้ heal ไอตัว Sacrifice เนี่ย แต่ว่าใช้ยามจำเป็นไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ตลอดเวลานะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ cooldown หนึ่งนาทีอยู่แล้วเนาะอืมมันจะเพิ่ม heal ให้ครับ เพิ่ม heal ให้ยังไง ให้ต่อเนื่องเลย สิบหก วินะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับอีก ห้าพันสี่ร้อย ซึ่ง heal เยอะมาก heal แรงมาก heal แรงกว่าเสาพระอีกด้วยซ้ำนะครับ แล้วต่อเนื่อง สิบหก วินาที แต่เมื่อเราจัดการ heal เขาเรียบร้อยแล้วเขาจะสลายตัวเองก็คือ Sacrifice นั่นเอง <laughs> นั่นการนั่นคือการมันยอมสละชีพตัวเองเพื่อ heal ให้นะครับดังนั้นอาจจะเปลือง bubble หน่อย แล้วก็อันนี้อัพหนึ่งเพื่อเป็นทางผ่านให้ damage หลักเมื่อกี้ที่ผมบอกไป ส่วน Sleep อันเนี้ย มันก็จะเป็นขัด skill ไอ้พวกนี้จะเป็นป่วนมากเลยใน พี พี นะครับ เราสามารถใช้ต่อเนื่องกับเจ้าไอ้ Inject ได้เขาบอกว่าให้จบกดโจมตีพิเศษเนาะ เดี๋ยวผมลองทำดูนะ อ่า เรากดเจ้า Inject นี้ก่อน อ่า เดี๋ยวนะ มันจะไม่โดนเหรอ เดี๋ยวขอเก็บ bubble ก่อน กด Inject แล้วก็โจมตีพิเศษ อ่า เมื่อกี้เห็นโจมตีพิเศษไหมครับ อ่า ดังนั้นวิธีการกด Inkjet เนี่ย คือเรากด Inkjet เสร็จปุ๊บ เราต้องโจมตีธรรมดาเพื่อกดโจมตีพิเศษนะครับ มันจะหยุด กดโจมตีธรรมดา แล้วก็ไอ้นี้ แล้วมันก็จะได้ออกมาแบบนี้ นี่คือวิธีการ ส่วนใหญ่เขาใช้ใน พี พี นะ อืม อ่า นี่ผมเอา skill มาซ้อนนะเนี่ย เก็บ bubble ก่อน อ่า วิธีการใช้ skill เนาะ อ่า เหมือนเดิมเลย เราเก็บเพื่อเอาค็อกเทลก่อน อืม ได้ค็อกเทลเสร็จปุ๊บ เรียก slime ออกมาใช้หก อืม อืม ปาขวดก็ได้ เพื่อเก็บ bubble ต่อ อืม ได้แปดและเรียก slime ออกมาได้อีกตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม อ่า แต่เราใช้ inkjet เมื่อกี้นี้ก็ได้ อ่ะ inkjet ปุ๊บ แล้วก็ dash ออกมานะครับ ซึ่งผมว่าแล้วผมลืม skill นี้ใช่ไหม skill หลักของเราอีก skill หนึ่งออกมาแทนเจ้าตัวนี้ แล้ว inkjet ไปไว้ตรงนู้น มันคล้ายๆกัน sorry อ่ะ พอได้สิบแล้วปุ๊บเนี่ย เรากดตัวนี้ได้ครับ เนี่ย มันจะเป็นตัว ตัว ตัวไอ้นี่พิษได้เลยนะครับ แต่ว่าบอสจะต้องติดพิษประมาณนึงนะผมว่า อืม เดี๋ยวเราลองดูใหม่เนาะ อันนี้เรียกออกมา ซึม ซึม inkjet กดโจมตีธรรมดาแล้ว dash ออกมาสร้าง damage พิษต่อ อืม เรียก slime ออกมาได้อีกตัวหนึ่งเอามาช่วยแช่ เสร็จปุ๊บ น่าจะติดพิษแล้วเรียบร้อย ปั่นพิษ อ่ะ inkjet อีกรอบหนึ่งแล้วกัน กันพิษไว้ แล้วก็ เออ ระเบิดพิษ อันนี้จะหมื่นสามเนาะ ถ้าติดคีน่าจะไอ้นี่กว่านี้ แต่ว่ามันจะมีการ burn พิษอยู่เรื่อยๆ เพื่อนๆสังเกตดีๆ นะครับ อืม แล้วก็เมื่อ bubble เราถึงละประมาณหนึ่งละ inkjet ก่อน อืม แล้วก็ ulti มันจะเป็นอดิงแน่นๆๆๆๆๆๆๆ ผมชอบมากเลยน้องน่ารักมากนะครับ อ่ะ แบบนี้เลย อืม เนี่ย แล้วอย่าลืมนะ skill นี้ใช้ bubble ห้าจะแรงนะครับ ดังนั้นควรจะต้องเลี้ยง bubble เหมือนกับเจ้าอันนี้เลย แล้วก็เวลา heal เนาะ เราเรียกนี่มา เนี่ย เรากด heal น้องก็จะสลายตัวเอง แล้วก็เด้ง heal ให้เราเห็นไหม มันจะขึ้น heal มาแบบนี้ สิบหก วิ ข้อมูลเนี่ยมันจะ heal เด้งเรื่อยๆ แต่พอดีเราเราไม่มีเลือดให้เด้งเนาะ มันก็เลยไม่เด้งให้เห็นนะครับ แบบนี้เลยจะเด้งแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนหมดเวลานะครับ น้องมีกี่ตัวน้องหายไปเลยหมดเลยน้องเมื่อกี้เนี้ยอ่ะประมาณนี้เลยนี่คือหลักๆของฝั่งฟิสิกส์ที่จะช่วย heal เพื่อนได้ แต่มันมีระยะนะ ดังนั้นน้องระเบิดตรงไหน มันก็จะมี buff ไอ้ตรงเนี้ยให้เพื่อนณตรงนั้น ดังนั้นระวังดีๆ <coughs> อย่าเพิ่งเพิ่งรีบกด heal ให้เพื่อน ให้เพื่อนมากันก่อนนะครับ อืม หลักๆก็มีเท่านี้เลยไม่มีอย่างอื่นละการใช้ skill เราปาขวดปาขวดปาขวด อืม แล้วก็เก็บ bubble ต่อ เรียกพิษปล่อยเจ้าตัวนี้ อ่ะ bubble พอปุ๊บ เพื่อนกำลังจะตาย กด heal ชุบน้องก็จะสลายตัวจุ่มแล้วก็ให้ buff เราเห็นไหมว่าสลายไปหมดเลยสองสองตัวนะครับ อืม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลงเจ้าน้องแว่นฝั่ง Engineer กันบ้าง ฝั่ง Gear Master กับ Shooting Star ซึ่ง Gear Master น่าจะเป็นที่นิยมที่สุดเนาะเดี๋ยวไว้จะลงตัวนั้นกันพอดีผมยังเวลไม่ถึง เจ้าตัวนี้ก็เป็นเวลเอ้ยเป็นตัวของน้องที่ไอ้นี่มานะครับผม ดังนั้นก่อนอื่นเลยขอฝากด้วยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเติมเกมนะครับ Richman Shop เติมถูกเติมดีเติมไวปลอดภัยหายห่วงนะครับผมเพราะผมก็เติมอยู่ตลอดเวลา ตามลิงก์กันไปด้านล่างได้เลยนะ มีบริการผ่อนชำระด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ